ผมยาวนะอะหัวโปกหรือผมยาวจะชนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ค่ะ
เจอะเยอะโอเคเลย
สวัสดีค่ะ 안녕하세요 มิลินดา อิมิดา วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับมิลินดา Channel อีกแล้ว วันนี้เนี่ยมีนัดกับเพื่อนๆนะคะ ที่จะไปวังหลัง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินซูชิวังหลัง แล้วก็ไปไหว้พระที่วัดระฆังกันนะคะ ทุกคน
อุ้ยไม่ได้แต่งหน้าเลยอะค่ะ
จะมาในธีมอะไร วันนี้จะไป happy birthday เพื่อนหมอด้วยนะคะ เป็นช่างทำผมสุดที่ love ของเรา ไปกันเลยค่ะ สวยไหม
มาเที่ยง
จาเตยมารวมกันแล้ว
ออกจากบ้านมาตั้งแต่ 11 โมงอะรถติดมากในที่วัน
ไหนเป็นอะไรกับเธอเป็น
อันนี้เจ้าของวันเกิดวันนี้นะคะ Happy Birthday นะคะ อายุ
ไม่บอก
18 ปีบริบูรณ์
ใช่อายุสมอง
เปียกกันหมดเลย
พวกจาเทยมาเจอกัน
นานมากค่ะ
เรามาเดินวังหลังกันนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์คนก็จะไม่ค่อยเยอะมาก
ไปไหนแม่ไปสาขานี้
สาขาไหน สาขานี้ใหญ่กว่า
ไม่รู้อย่าง เนี่ยที่นี่นะ ได้เลย ตอบมีมึงจะไปทำ
อุ๊ย <laughs> เราจะไป กิน ซูชิวังหลังเป็นที่ขึ้นชื่อของ วังหลังเลยนะคะ เสียงอาจจะไม่ได้ยินนิดนึงนะคะ ขออภัยเพราะว่าใส่แมสเนาะ อรไทยซีฟู้ด
มีไม้เซลฟี่ด้วยนะ
น่าอีทมาก ไหนอ่ะ
แต่ไม่ได้เอามา
ซูชิ อรไทย ไปดูกัน ว้าว เยอะมากซูชิเยอะมาก เข้าไปข้างในกัน ร้านเนี่ยถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ พนักงานก็เยอะมากแต่ว่าเรามาถึงประมาณช่วงบ่ายเราก็ต้องนั่งรอ คิวนิดนึงเนาะ ไม่เยอะค่ะแป๊บเดียว เอ้าเจอดาราด้วย มากินซูชิเหมือนกันเหรอ
สวัสดีค่ะหมายเลข
อุ้ยมากินซูชิเหมือนกัน เลย
Ansley Scott Command.
Where you from?
I'm from Thailand and friend from Myanmar.
ดูไบ I'm ดูไบ
Myanmar.
Are you ready to join to Miss Universe this year?
No. No. ช่วยตอบเออที่แบบไม่ออก
เมนูเยอะมาก มีแต่ซูชิทั้งนั้นเลยอ่ะ
วันนี้วันที่5เนาะ อย่า
กินอะไรดีอ่ะ
วันนี้เรามีอะไรดูกันรู้ไหม มิทราน
แต่ต้องให้เสร็จตอน5 โมงพอเริ่ม5 โมงมันมีอะไรมันให้เรา
แล้วโจโจอ่ะ
โจโจด้วย
อยากกินนะ
เออนี่ก็อยากกินแต่ส้มตำ
อุ๊ยซาชิมิอ่ะ599 บาท โอ้โห จุกมาก
กลับไปกินร้านนั้นดีกว่า
1,200
แล้วก็เป็นผู้หญิง
ชิ้นมาเยี่ยว
ไอติมยาข้าวแบบ
ขอเชิญหมายเลข B28
ไม่รู้ ตัว
มันไม่มีไส้
ตะโถเย็น
อร่อยมาก อร่อยไหมคะ เต็ม10
หนึ่ง
ขอเชิญหมายเลข
อร่อย
มีปลาร้าปะเนี่ยถั่ว
A44 ค่ะ
อันนี้มีปลาร้าข้างใน มาถึงแล้วนะคะ ส้มตำ น้องรีจอยโจะโจะ คนเยอะมาก แต่เราจองโต๊ะไว้แล้ว เราก็จะมาถึงแล้วก็ได้กินเลยนะคะ คิวเยอะมาก มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ดูพริก
แล้วหยิบจานเดียวแล้วก็เดินหนีเลยกูงง
ฉ่ำมาก
แล้วจะอ้อมไปไหนวะ เดี๋ยวข้าวเหนียวที่เทจะเทลงไปครับ
เริ่มเลยนะคะ
ขอไม่กินปลาร้าวันหนึ่งก็ได้
โจ๊ะโจ๊ะ
อวดไม่ไหว
กูขอชิมน้ำได้ป่ะกูอยากรู้มากเลยอะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากอีดอก
หอย
น้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มเลิศมาก
หอยอะไรอ่ะ
หอยโข่ง
น้ำปลาร้าค่ะ
ไหน
แล้วนี่นะคะคือทีเด็ดของร้าน
อ้าว น้ำตกปลาร้า อันไหน
ไก่
กูมา น้ำจิ้มอ่ะเนาะ
ย่าง เขาบอก ตามเฉลิมศรีนะคะ โอ้โห เจนกินให้ดูหน่อย ฉ่ำมากทุกคน
เลย ว่าโควิดทำจริงจริงๆไม่มีคนเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากความเป็นน้ำจิ้มปลาร้าคือที่สุด
นี่คือที่สุดของที่สุดของน้ำจิ้มโจ๊ก ยำรวมมิตรปลาร้านะคะ
ไม่เห็นโจ๊ะเลย
พริกแบบ ฉ่ำมาก
เห็นแล้วก็เห็น
กินให้ดูคำหนึ่งหน่อยค่ะ
คนอีสาน
ไม่ใช่นี่อ่ะ แซ่บอีหลีเด้อ
คุณพี่ทำโจโจ้
สภาพนะคะ หลังจากกิน
เอาไก่
กินเยอะมาก เป็นคุณพ่อของเรา คุณพ่ออร่อยมากเลยค่ะ โจโจค่ะ
เจอเยอะโอเคเลย
ขอบคุณนะคะ ถึงห้องแล้วค่ะ Hello, where are you? Room. Very nice.
อุ้ย ไม่โดนโต๊ะ ซึกหัวโปกกับผมยาวนะอะหัวโปกหรือผมยาวจะชนะ
ไอ้อันนี้ต้อง3-0ดิ3-0 5ก็เป็นชนะ5ต้อง3-0เออไม่มีแต้ม3-0ออก
เออ เอาสุดท้ายแล้วนะ หนึ่ง
ลูกยังไม่เคาะพื้นเลย
มึก
ฝั่งนี้สาม
อ้าว
ยอมไปเร็วเวอร์
ลูกตัดสินนะลูกตัดสิน
ออก
อ่า
เอออย่าเวอร์ ไปดู
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อ่ะถือก่อนถือก่อนเป่าเองแป๊บนึงนะ
ไหนดูข้างหลังสิเป็นยังไงเสี่ยวมาก
เดี๋ยว
Happy birthday
อธิษฐานแล้วค่ะ
อธิษฐานเราเด้อเหรอ
อ่า เฮ้ย